สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่สอบถามนะคะ เรื่องค่าบริการของที่บ่อตกปลาที่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้นะคะโอ้ลูกค้ากำลังได้ปลาตัวใหญ่เลย สำหรับอัตราค่าบริการปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะ ลูกค้าก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีราคาทั้งลูกค้านำเบ็ดมาเองนะคะ แล้วก็มาเช่าเบ็ดที่นี่เนาะ ถ้านำเบ็ดมาเองนะคะ ก็คันละ 300 บาท เริ่มลงตั้งแต่ 9 โมงนะคะ มีแถมอาหารปลาให้ด้วย แล้วก็เวลาราคาก็จะลดหลั่นลงตามนี้ตามเวลาที่เริ่มต้นนะคะ ถ้าลูกค้ามาเช่าเบ็ดที่นี่ ก็เริ่มต้นที่ 500 บาทต่อ 1 คันนะคะ มีค่ามัดจำ2,000 เริ่มต้น 9 โมงเช้า สามารถตกได้ถึง 1 ทุ่มนะคะ ราคาก็จะลด ลงตามนี้นะคะ ตามเวลาที่เราเริ่มตกปลา ถ้าเป็นปลาหนังก็ปล่อยบ่อเหมือนเดิม สำหรับปลาเกล็ดนะคะ ก็สามารถนำกลับบ้านได้ยกเว้นปลาแรดกับปลากระโห้นะคะ ปลานิลปลาบูปลาทับทิมเอาออกได้เลยโดยไม่ต้องชั่งนะคะ แล้วก็ไม่จำกัดไซส์ด้วย ลูกค้าตกได้ก็คือนำกลับบ้านได้ฟรีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถนำเหยื่อปลอมมาตกได้นะคะ หรือว่าจะใช้เหยื่อของทางร้านก็ได้ แต่ว่าที่บ่อไม่อนุญาตให้ลูกค้านำอาหารปลาข้างนอกเข้ามานะคะ เดี๋ยวพาออกไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อสร้างฟิชชิ่งกันนะคะ พามาชมบรรยากาศลูกค้าตกปลาตอนเช้ากันนะคะเดี๋ยวพานั่งรถไฟไปดูกันนะคะ
รวมถึง ยื่นส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายออกนอกโบกี้โดยสารในระหว่างเดินทาง
ลูกค้าสามารถตกปลาได้ตั้งแต่ คาเฟ่ตรงนู้นนะคะ จนถึง ตรงนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะคะ ลูกค้าก็กำลังทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ